สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเม้งเล่นเกมครับวันนี้เป็นการจำลองแมตช์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างไบรตันพบกับเชลซีเป็นการฝึกพากย์บอลผ่าน FIFA 2023 ใหม่ล่าสุด ในระบบสวิต NINTENDO นะครับผม ก่อนที่จะมาชมนักเตะทั้งสองทีมเดินลงสนามฝากเพื่อนๆชมอยู่กดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่องของเราด้วยนะครับผม วันนี้ไบรตันพบกับเชลซีครับนักเตะทั้งสองทีมเดินลงสนาม นี่ครับวันนี้เชลซีมาในชุด สีอะไรครับเนี่ย สีทองสี เขาเรียกสีอะไรครับนี่ ส่วนทางไบรตันมาในชุดสีฟ้าขาว ขอบเหลืองครับ จอร์จินโญ่ครับในรูป นักเตะทั้งสองทีมเดินจับมือครับ10รายชื่อตัวจริงของไบรตันครับตามนี้ครับโรเบิร์ตซานเชสประตูกองหลังบรัง เวสแมนเวบสเตอร์กองกลางครับ เอ็มพีบูคาซิโดกองหน้าครับโอ้โหพลาดไม่ทันครับเวลเบกว่า หน้าเป้าน่าจะเป็นเวลเบกนะครับ10รายชื่อตัวจริงของเชลซี มีประตูเกป้ากองหลังคูลิบุรีทิโกซิวาชาลาบากองกลาง จอร์จินโยโควาซิตก็ ซ้ายขวาเอ็ดคิริต้าเบนชิดเวลกองหน้าก็ วาเบยองแล้วก็มี หน้าต่ำเมสันแมวกับสเตอร์ลิงครับ การเป่านกหวีดสัญญาณเป็นฝั่ง ไบรตันได้เคลียร์ก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา วันนี้เจ้าบ้านในชุดสี ขาวฟ้าครับ ตัดกับเชลซีเลย มาในชุดสีออกสีอะไรครับเนี่ยสีทองไหมครับ บอลจังหวะนี้ของไบรตันเปิด เข้ามือเกป้าครับ ทั้งสองทีมมาในระบบอะไรครับ4 3 3 4 3ไหมครับ ไบรตันและเชลซี เวบสเตอร์ หาบอลขึ้นมากลับซ้าย มาร์ค ตัดบอลได้เชลซี พิลิเควต้า โอบาเมยอง ยังได้อยู่ เสียบอลครับ เป็นบอลของไบรตันเวเบกแทงออกกับซ้ายกระชาก เปิดมาเสียบอลให้เชลซีหน้ากรอบเขตโทษ เอาไบรตันได้บอลครับหน้ากรอบโทษเวลเบกยิงชนะ เกป้าวิ่งมาคว้าบอลไว้ได้ ผ่านไป10 นาทีครับ เป็นเจ้าบ้านนะครับที่มีโอกาสได้บุกมากกว่า มาร์ค เวลเบก แทงไป มี อะไรนักเตะญี่ปุ่นครับมีนักเตะญี่ปุ่นด้วยครับไปโทษจังหวะนี้ยิง เก็บบอลได้ไบรตัน คืนกลับมาก็เสียบอลครับ ไบรตันมีนักเตะญี่ปุ่นครับมิตาโมครับมิตาโมหรือเปล่าครับ ขออภัยด้วยนะครับหากภาคผิดภาคถูก พอดีผมไม่ทราบ นักเตะทั้งสองทีมทั้งหมดนะ ทราบเป็นบางคน เวลเบก แทงไป นิโกซินว่า ออกมากราบซ้ายเบนชิเวลเพื่อนวิ่งครับสเตอร์ลิง ไปสเตอร์ลิงหลอกยังได้อยู่ครับ เอาเสียบอลเวลเบก มาร์ค เพื่อนขอบอลครับไม่จ่ายไม่มีช่องนะ เป็นบอลของเชลซีครับบอลมิยอง แทงสเตอร์ลิง กระชาก ล็อก คืนเบนชิเวล ยังได้อยู่สเตอร์ลิงในกรอบเขตโทษจังหวะนี้เลี้ยงลบ1ลบ2ปาดเข้าไปเรายิงติดโอ้โห พากไปทันครับเร็วมากเกมของเชลซีเมื่อสักครู่ชมสเตอร์ลิงครับเลี้ยงผ่านลบไป1ไป2ไป3แล้วก็ปาดให้วามิยองยิงติดเซฟครับ ยัง0-0ครับผ่านไป ประมาณ28นาที ทั้งคู่มีโอกาสยิงไปแล้วนะครับ อ้าวพลาดบอลครับไบรตัน ลูกทุ่มเชลซี ยังได้อยู่ครับเชลซี กลับขวา มีซันเมา ทุ่มอีกหนึ่งครั้ง แอดพิทเควต้า30 นาทีผ่านไปครับ0-0บอลเชลซีนะกับเขตโทษไบรตันจ่ายติดครับ เคลียร์ออกมา มาร์กไหมครับมาร์ค ไบรตัน จอร์จินโญ่เชลซี โควาซิต ที่บอลแลกโอบามิยังกระชากติด เป็นบอลเชลซีครับสเตอร์ลิงเนี่ย จะล็อกหลบตัดหลังก็เสียบอลให้ไบรตันครับ35 นาทีทั้งคู่ยังทำอะไรไม่ได้ เมสันเมาท์ ที่เบนชิเวล สเตอร์ลิงเล่นกับเบนชิเวล 1-2 กับซ้ายเชลซี เลี้ยงไปติดกระชากยังตามมาบอลได้ ก็ไปโทษสเตอร์ลิงยิงปัด เกือบครับ เป็น super save ของ ประตูไบรตันแล้วสเตอร์ลิงยิงซ้ายด้วยนี้ปัดด้วยมือซ้ายออกไปครับ มาดูจังหวะเตะมุมด้วยคูลิบลีเอาคูลิบลีมาเตะมุมได้ไงครับ40 นาทีครับก่อนทดเวลาไบรตันเคลียร์มา เชลซีเก็บบอลได้ เอาจ่ายพลาดครับ มีการเป่าฟาวล์นะ เปิดมา ไบรตันก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับเปิดมาก็ติดผู้เล่นเชลซี ส่วนทางเชลซีก็ทำอะไรไบรตันไม่ได้เปิดไปก็ติดผู้เล่นไบรตันครับทั้งสองทีมในเกมนี้ รู้สึกอึดอัดเหลือเกิน กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับ45 นาทีทั้งคู่ยัง0-0ไปรับชมกันต่อในครึ่งหลัง มารับชมครึ่งหลังกันต่อ การฝึกพากย์บอลผ่าน FIFA 2023 ชีวิต NINTENDO เชลซีในฝั่งซ้ายครับไบรตันมา เสื้อสีขาวฟ้าทางขวา กระชาก ได้อยู่ครับไม่ก็ไปโทษไบรตันเสียบอล ชิดเวล อ้าวพลาดครับเสียบอลให้ไบรตันลูกทุ่ม ทอมสัน กระชาก ผู้เล่นของเชลซีอยู่หลังประมาณ1 4 5 คนครับ บุกไม่ได้ครับ ทำเกมไม่ได้ 6 คนครับ เปิดมากับขวาแอฟริกา จอร์จินโญ่ หากเพื่อนๆคนไหน ชอบและถูกใจก็ฝากแล้วก็แชร์ Subscribe ในช่องเม้งเล่นเกมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อ โอวาซิตกลางสนามสเตอร์ลิงจังหวะนี้ เลี้ยงกินพื้นที่ไปคืนหลังกันมา ที่เบนชิดเวล เปิดติดครับ ไบรตันเคลียร์ไป มันเป็นบอลของเชลซีสเตอร์ลิงชิดเวล เปิดยัดติด ไบรตันเคลียร์บอลขึ้นมาก็ ยังกองหน้ายังเก็บบอลไม่ได้ครับ สเตอร์ลิง เปิดติด ไบรตัน รอสวนกลับครับ บอลคุกคิกคุกคิกอยู่ที่กลางสนามครับ นักเตะทั้งสองทีม ทอมแซด ตากลูกนี้ติด บุลี่ ออกที่สเตอร์ลิง นักเตะทั้งสองทีม บุกลุกเร็วรับเร็วครับ รู้สึกว่าเกมนี้อึดอัดเหลือเกิน บุลี่ จอร์จินโญ่ แอดฟิลิคิต้า โอเวอร์ซิต ทางว่างวาไปยองครับอ้าวชนกับกรรมการพลาดเสียบอล จอร์จินโญ่ บุลี่ จอร์จินโญ่ออกที่เมสันเมาครับหายไปในเกมเลยเมสันเมา ได้บอล ล็อกหลบส่งอาเบเลต้า จอร์จินโญ่ บอลของไบรตันครับสนาม ออกมากลับขวา ลงมา เสียบอลครับ ไบรตัน ทั้งสองทีมทำเกมติดๆขัดๆครับเกมลุก ตัดได้ก็เสียบอลครับ75 นาทีผ่านไปครับ ยังมีโอกาสให้ทั้งสองทีมได้ลุ้นกันอีก15 นาที ดูจังหวะนี้เชลซีก็จะยิงเรียบร้อยครับโอ้โห โดยเมสันเมาครับ ลูกเกมเหมือนไม่มีอะไรครับแต่โดน ตัดบอลได้แล้วก็ยิงหน้ากรอบเขตโทษเน้นๆเลยครับเมสันเมาเท้าขวา นี่ครับเต็มข้อครับขึ้นนำไปแล้วครับเชลซี หมดสิทธิ์ครับประตูไบรตัน พุ่งแล้วแต่ไม่ถึงนะครับ ไบรตัน0ครับเชลซี1เมสันเมานาทีที่76ดูเหมือนว่าทั้งสองทีมรูปเกมไม่มีอะไรนะครับแต่เป็นของ แต่ประตูเป็นของเชลซีไปแล้ว1ลูก เบริเคต้ากับขวาเมสันเมาครับ ไม่โดดเด่นครับแต่ยิงประตูขึ้นไปเปิดไป เข้ามือประตูครับโดยเข้ามือโรเบิร์ตซานเชส เวสเตอร์เวลเบก มิโตมะมิโตมุมิโตมุอะไรครับเนี่ยประตู เวลเบกครับ ไบรตันต้อง บุกแล้วเพื่อ ทำประตูตีเสมอครับ จ่ายบอลไม่แม่นครับมีการเปลี่ยนตัวครับเดนนี่เวลเบกออก สั่งเชลซีก็ นี่นะครับ พูลิซิตขายฮาแวร์ตเข้า เบนชิดเวล ฮาเวต85 นาทีครับเหลืออีก5 นาที หมดทดเวลาบาดเจ็บ ไบรตัน0เชลซี1บอลอยู่ที่กลางสนามเชลซี จอร์จินโญ่ออกที่เมสันเมาส์ครับ เมสันเมาส์หลอก รอเพื่อนเติมเทโกซินวา จอร์จินโญ่นะครับโทษโล่งครับยิงลูกนี้ติดเซฟครับ กลางของไบรตันโล่งครับไม่มีใครเข้ามาสกัด ยิงโดยจอร์จินโญ่เท้าซ้ายครับแหมเท้าไม่ถนัด ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคน ไบรตันเปลี่ยนตัวครับแล้วก็เชลซีเปลี่ยนตัวจอร์จินโญ่ออกส่งคอนเนอร์คาร์เกอร์ลง ลูกเตะมุมครับ เล่นสั้นสเตอร์ลิง ของบอลเลี้ยงอ้าวใจ เบาเกินไปครับทดเวลา1 นาที มีโอกาสให้ไบรตันลุ้นครั้งสุดท้ายครับ อ้าวไม่มีนะครับกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลา90 นาทีครับไบรตัน0เชลซี1โดยเมสันเมาส์นาทีที่76ก็หากเพื่อนๆคนไหนชอบและถูกใจฝากแล้วแชร์ subscribe ในช่องเม้งเล่นเกมเป็นการฝึกภาคบรรยายภาคบอล ผ่าน FIFA 2023 ทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมหาก ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ไว้ด้วยไปพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ